ใจเย็นก่อนอันนี้หนึ่ง ครบแล้วสามสิบก่อน เคลียร์แล้วครับสามสิบเคลียร์ใส่สอง
ไปเลยมองเราไม่ดี
มาดูถูก ถูกแล้ว
ตัวกันชื้นด้วย
จริง
ผมจะร่วงเลยครับเนี่ย
ตัวนอนตัวนอนตะแคงเลย ตัวนอนตะแคง
นอนตะแคง
ให้ดูด้วยว่าใช่กัญชาไหมเด้อ อ่าโอเคนะครับ เด็กๆช่วยยกหน่อยครับใครเด็กๆ มันจะล้มได้ได้สามแถวไหม
เอาเราลื่นปุ๊บมันก็ตั้ง
ตอนดูเลยหัวล้านในสะท้อนแสง ทำไมมัน
ยังไงครับ
เล็กฝีมือ
เด็กๆช่วยยกหน่อยครับใครเด็ก
อย่างนี้นะ เคสนี้เดี๋ยวจะไปแถลงข่าวที่ตลอพรุ่งนี้ โดยโดยท่านรองนายกจะไปแถลง
กลับมาเดี๋ยวนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไหนฮะ
มูลค่าเท่าไหร่ นายนายสั่งเรื่องนี้มั้ง
ก็ไอ้พวกนี้
ทำแบบไอ้หนูทำอ่ะเอาหนึ่งสองสามสี่เก้าสิบเลย แพ็คสิบแพ็คหนึ่งใช่ไหม